โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ ก็มาถึง The Journey Part สอง แล้วนะครับ หลังจากที่ Alex Hunter นี่โชว์ฟอร์มนะครับ ในการทดสอบได้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่า เขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ดอกบอลในบ้านนะ บอลลูกเดิมนะที่ปู่จิมเคยให้ไว้
Hi.
เฮ้ย อเล็กซ์
Agent's here.
เอเจนต์อยู่นี่นะ
Jim,
เฮ้ย จิ ม
you know, it's a shame you were playing in the days before the big T V money kicked in.
นายรู้ไหมว่านาย จะเยี่ยมมากเลยนะถ้าสมัยก่อน ฟุตบอลมัน
Player like you, I could have got you a proper deal or two.
อยู่บนทีวีเยอะกว่านี้นะ อย่างนายเนี่ยรวยแน่นอนครับเฮ้ย
Yeah, well, we didn't play for the money.
ฉันไม่ได้เล่นเพื่อเงินนะ
Oh, of course you didn't.
อ่าแน่นอนอยู่แล้ว
Roar of the crowd,
เล่นเพื่อคนดู
working class heroes and all that, eh?
นะครับ มันดูเหมือนเป็นฮีโร่มากกว่าใช่ไหมนะครับแปลผิดขออภัยนะครับ
Did you draw?
เออคุณวาดภาพเหรออ๋อไม่ใช่หรอก
Design, well,
มันเป็น ดีไซน์เนี่ย
used to trying to pick it up again.
นะครับ
It's been a while.
ดีไซน์อะไรวะ มองไม่ทัน
There he is, my number one client.
อ่ะนั่นไง ลูกค้าอันดับหนึ่งของฉัน เอ่อ บอกว่าอะไรดีวะ อ่ะ ดีใจที่ได้เจอนายแล้ว กันนะครับ
Mister Taylor,
คุณเทเลอร์
good to see you.
ดีใจที่ได้ เจอ คุณนะ
You can call me Michael, all right?
คุณเรียกฉันว่าไมเคิลก็ได้ โอเคไหม
Such a polite young man. You brought him up properly, Missus Hunter.
เป็นผู้ชายที่ สุภาพมากนะครับ
Catherine, please.
เรียกแคทเธอรีนดีกว่า ได้โปรด
Come on, tell him.
เร็วดิ บอกเขาสิ
Tell me what?
บอกฉันเรื่องอะไรเห รอ
Well, as soon as you signed with me, I started putting out the feelers.
เอ่อดูเหมือนว่า
Seems like you've been making quite the impression.
คุณ ทำสร้างความประทับใจมาก เลยนะครับ
Well, you got me an offer? One or two.
คุณมีสัญญาให้ฉันเหรอ
For real?
หนึ่งหรือสองเนี่ยแหละนะครับ จริงเห รอ
I haven't seen a kid coming out of the exit trials generate this much interest in years.
เอ่อ ฉันไม่เคยเห็น เด็กที่มีความ สามารถแบบนายมาก่อนเลยหลาย
Look, young players like you are like gold dust, Alex.
ปีมากเลยนะครับ
There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it.
เอาแล้วเว้ยเฮ้ย
I've got some incredible deals on the table here.
ฉันมีดีลที่แบบ ประมาณว่า
Just don't go rushing into any decisions, okay?
มันเหลือเชื่อมากเลยนะครับ แค่ไม่ต้องรีบ ตัดสินใจโอเค
Now, the top teams, sure, they're gonna offer you more money,
ไหม นะฮะ ทีมใหญ่เนี่ยเขาให้เงิน
but you won't be getting as much game time,
นายมากกว่าแต่ว่าเกมการเล่นก็จะน้อย
and it's minutes on the pitch that really develop a player.
ลงนะครับ แล้วก็นาทีในการเล่นจะน้อยลงด้วย เพราะงั้นเนี่ยคิดดูให้ดีๆ
You know, take your time, okay?
โอเคไหม มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากๆเลยนะ
This is a big decision.
เอาเลยเว้ยเฮ้ย มีสัญญาให้เลือกว่ะ แล้วทีมอะไรอ่ะ อาร์เซนอลไหมอ๋อ เราเลือกได้เหรอ เช่ นี่คือทั้งหมดนี่สนใจเราหมดเลยเหรอ ถ้าเราไปเล่นสเปอร์จะเป็นยังไงวะเนี่ย เออโอ้โห อ๋อ มันจะมี rate บอกอยู่เหมือนกันนะฮะว่าสิ่งที่เราควรจะทำได้ เจ็ดหมื่นหกพัน เอ้ย เจ็ดพันหกร้อย นะครับ Manager Rating Target คือเป้าหมายของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกต้องได้ แปดจุดห้า เลยนะฮะ ถ้าเป็นสำรอง เจ็ดจุดห้า โอ้โห เป้าหมายสูงมากครับ แต่ถ้าเป็นบอลมันนี่ก็ หกจุดห้า กับ ห้าจุดห้า เท่านั้นเองฮะ เราก็จะมีเงินให้ด้วยนะครับ เป็นโบนัสต่างๆ นี่เราไม่ได้สนอยู่แล้ว เราสนแค่ฟอร์มการเล่นนะครับ ถ้าอยู่เชลซี เชลซีก็เหมือนกันเป็นทีมใหญ่นะครับ แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลก็เหมือนกันนะฮะ คือทีมใหญ่นี่เรตติ้งต้องได้ แปดจุดห้า หมดเลยถ้าเป็นตัวจริงนะครับ โห ขนาดนั้นเลยเหรอวะ จัดไปดีฮะ รออะไร อาร์เซนอลแน่นอน
It stays in the family, eh? Who says romance is dead? I'll get the cogs turning my end and finalise the paperwork.
You deserve this, Alex.
คุณสมควรได้รับมันนะ อเล็กซ์ นะครับ ซาบซึ้งเหลือเกิน
Proudest day of my life.
มันเป็นวันที่ ฉันภูมิใจมากเลยนะ
You signing with my old club.
นายเซ็นสัญญากับคลับเก่าของฉันก็คือทีมเก่าของฉันนะโอ้โหจิมฮันเตอร์เคยเล่นให้อาร์เซนอลด้วยเหรอฮะตั้งแต่เมื่อไหร่วะไม่เห็นเคยได้ยินเลย Remind the fans what a hunter can do เอ่อ hard work ahead leave up to you the
Time to remind the supporters what a hunter can do.
เอ้า เอาละมันได้เวลาที่ให้พวกกองเชียร์รู้แล้วฮันเตอร์สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
And it gets even better, young man. Seems you and your pal Gareth have similar tastes when it comes to picking teams.
ดูเหมือนว่าพวกนาย จะมีรสนิยม ในการเลือกทีมเหมือนกันนะกาเลตก็เลือกทีมเดียวกันด้วยเฮ้ยไม่จริงนะ
That's just brilliant.
มันเยี่ยมไปเลยครับได้เล่นอยู่ร่วมทีมกับกาเลตด้วยครับทีมในฝันเราด้วยนะครับผมว่าเราอยู่ลอนดอนแล้วนะตอนนี้โซเชียลของเรามีคน follow หมื่นกว่าคนนะฮะไมเคิลเทเลอร์ with exciting young signing like back Arsenal นะฮะก็เหมือนเป็นทวีตไม่ค่อยมีสาระสำคัญอะไรเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือจิมฮันเตอร์ตอนเด็กๆนะ Center Forwards นะคือเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับจิมฮันเตอร์แต่เราเล่นเป็นกลางรุกนะครับไปครับ FUT Reward มี reward ให้ด้วยฮะลุยต่อเลยแล้วกัน Defending Training Day วันนี้จะเป็นวันฝึกซ้อมนะฮะเป็นวันฝึกซ้อมเล่นเกมรับนะฮะเคเมซุตโอซิลนี่หว่าโหอาร์เซนเวนเกอร์ด้วย ฮะ
Isn't that? Did he just nod at me?
เฮ้ยเขามองฉันหรือเปล่า
Whatever.
อะไรก็ช่างมันเถอะ
Hunter,
ฮันเตอร์วอล
Walker.
เกอร์
In you go.
เอาละ
Gaffer?
โอ้โหรู้สึกแบบขนลุกอะเจอโอซิลโอเวนเกอร์แบบนี่ขนาดเล่นแค่เกมผมยังขนลุกขนาดนี้เลยเนี่ย
Trust you boys had a good look around. Bit different from what you're used to, eh? Manager for starters. Don't be expecting him to be rolling out the red carpet or asking you how you're getting on. He's got better things to do than talk to youngsters. You better get used to dealing with me.
เอาล่ะคนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นโค้ชทีมเยาวชนนะฮะเหมือนประมาณว่าดูแลพวกเด็กเยาวชนอะไรประมาณ นั้น
You're in the big league now.
ตอนนี้นายอยู่ใน บิ๊กลีกกันนะ
You have to raise your game.
นะครับแล้วก็พยายามโชว์ฟอร์มให้ดีในเกมนะ Give everything we have got easy let's get start ไปลุยกันเถอะ
Can't wait to get started, Mister Butler.
ฉันรอไม่ไหวแล้วอะมิสเตอร์บัตเลอร์
Thousand percent.
My advice to you, lads,
หน้าที่ของฉันในการ แนะนำนะครับ
work as hard on getting to know your teammates as you do in training.
เอ่อ นายต้องรู้จักเพื่อนร่วมทีมก่อนในการฝึก
A lot of different personalities on this team, some big egos.
ซ้อมนะฮะ บางคนเนี่ย มันมีอีโก้นะพรีเมียร์
We want to be successful in the Premier League, we need team chemistry.
ลีกเนี่ย มันยากนะครับที่จะ
No good just having eleven individuals out
สำเร็จเราจะต้องมี chemistry ที่แบบเคมีเข้ากันนะฮะ
there. Right, get cracking.
แล้วก็พยายามอย่าเล่นคนเดียวเล่นกัน ให้เป็นทีมนะฮะ
Training starts in fifteen minutes.
แล้ว ก็อีกห้าสิบ
I'm not having a pair of you looking like a couple of boy band rejects on my pitch.
นาทีนะครับ มันจะมีการฝึกซ้อมแล้วนะฮะ
You want to know the one direction you need to go, and it's that way,
แล้วก็ แต่งตัวแบบนี้เหรอไปเปลี่ยนชุดซะ ไป
to the dressing room.
ประมาณนั้นนะครับแปลมั่วนะครับแปลแปลนรก <laughs> ดีเหมือนกันนะได้เล่นทีมเดียวกับกาเลตนะฮะ
We won't let you down, Mister Butler.
เราจะไม่เลทแน่นอนครับคุณบัตเลอร์
fourteen minutes.
สิบสี่นาทีรีบเถอะ เอาละฮะ อันนี้เป็นสนามซ้อมนะฮะ
Right, as you're all aware, we've got a couple of new boys starting with us today, Alex Hunter and Gareth Walker.
เฮ้ย นี่ มันโอซิล นี่หว่า อเล็กซิส ด้วยครับ
That doesn't mean I'm going to be taking it easy on the rest of you.
อันนี้ดูเหมือนว่าจะ ซ้อมหนึ่งต่อหนึ่งนะมีใครวะโอซิล
Paired off one-on-one drills.
อเล็กซิส สองคนที่เรา
Gallo, you take Hunter.
รู้จัก กาโลกับเบอร์นาร์
Bernard, you take Walker.
ดนะครับ นายจะเจอกับวอล
See what these boys can do.
เกอร์ นะครับ เราเจอกับกาโลนะครับ เหมือนประมาณเป็นการซ้อมหนึ่งหนึ่ง
Buenos dias. He's Lily, I'm Toro. Which one of you is Hunter?
Yeah.
นายคนไหนเป็นฮันเตอร์เนี่ย ฉันนี่ไง
Boys ready for school?
เออพวกนายจบจากโรงเรียนหรือยังเนี่ยนะครับ มันกวนส้นตีนใช้ได้เหมือนกันนะ May the best man win. Maybe you will all learn something. เดี๋ยวพวกนายได้เจอของจริง แน่นอน
I don't know. Maybe you boys will learn something yourselves.
ก็ว่ามีความปากดีนะฮะ เดี๋ยวรู้กันเลย
Nice.
แต่ผมว่าพูดอย่างนี้มันอาจจะโดนเพื่อนร่วมทีมคอมเมนต์ได้นะ อย่างเช่นไม่ส่งบอลให้อะไรเงี้ย มีป่าวะ Training นะครับ อเล็กซ์ อะไรเอ่อ ความสามารถของอเล็กเนี่ย มันจะขึ้นตามที่คุณเล่นนะ ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเราประมาณนี้นะ เอ่อ อันนี้จะเป็นเรื่องของเกมรับนะ Training also allow you target specific ability. As you increase Alex overall rating, you will unlock skill point. Use them to unlock unique player trait นะครับ ก็เหมือนประมาณว่าขึ้นอยู่กับเราเล่นว่าเราเล่นแบบไหนนะ พลังจะขึ้นแบบนั้นนะครับ
Another day, another practice. Let's get on with it.
อ่ะ เอ่อ speed dribbling simple defending นะ สองอย่าง sprint speed เจ็ดสิบเก้า agility strength อ่ะ จัดไปครับ เราก็เล่นตามที่เราเล่นเนี่ยแหละนะฮะ อันนี้การเล่นเกมรับก่อนนะ เจอกับกันโลนะครับ แต่กี้เราปากดีใส่มันต้อง อ่า ธรรมดาที่ไหนละจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปล่อยให้เขายิงได้ไงวะ เออ ธรรมดาที่ไหนล่ะ อ่า ง่าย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 ๆ ให้เขายิงได้ครับ อ่า สวยงามครับ โอ้โห หมูเลยอ่ะ นี่คือทีมชุดใหญ่จริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปล่อยให้เขายิงเฉย ไอ้นี่มันถนัดตีนอะไรวะ อ่ะ simple defending ก็คือประมาณเรา <laughs> เล่นเกมรับได้ธรรมดามากนะฮะ แต่ช่างมันนะ เราเป็นนักเตะเกมรุกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทำอะไรอะวิ่งแข่งเหรอ เหมือนประมาณว่า อ้าว เลี้ยงออกนอกกรอบด้วยว่ะ โอ้โห ชน โอ้โห หัวทิ่มเลย เอ้า โอ้โห โอ้ย ตายแล้ว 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 ตายแล้วครับ นี่รีบเกินไปหรือเปล่าเนี่ย คือ อย่างนี้พลังเราจะขึ้นไหมวะ try harder นะครับ แล้วก็ยิงด้วย โอเคฮะ ตาย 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 <laughs> รีบไปนิดนึงเห็นเส้นมันไล่อ่ะ อ่ะ Manager Rating นะได้ โอ้โห speed dribbling ได้แค่เกรด C เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็การเล่นเกมรับได้ทำได้ดีกว่านะ ball control โอ้โห ball control แย่มากเลย อืม อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ
<sighs> Well played, mate.
เฮ้อ เล่นได้ดีนะเพื่อน
You too, Alejandro.
นายด้วยเหมือนกัน
Alex.
อเล็กซ์
Good to see you making friends, Hunter.
เอาล่ะ ดีใจนะที่เห็นพวกนายเป็นเพื่อนกัน ฮัน เตอร์
Better chemistry between us, the better we play.
เอ่อ chemistry เนี่ยมันจะ ทำให้เราเล่นได้
Just don't be expecting everyone to be as humble as Toro here.
ดีขึ้นนะ โทโร่นะ ชื่อโทโร่นะครับ
And remember, you want to be on the team,
จำไว้นะ ถ้านายจะ อยู่ในทีมนะฮะ
you need to give your all every time you step out on that training pitch.
นายจะต้อง พร้อมตลอดเวลานะครับ
Especially if you want to make it onto the pre-season tour.
โดยเฉพาะถ้านายอยากจะร่วม pre-season ด้วยนะครับ
All right? Now hit the showers.
อ่ะ ไปอาบน้ำได้ละ ดูเหมือนว่าบัตเลอร์นี่จะค่อนข้างคาดหวังในตัวเราเหมือนกันนะตะกี้ไม่น่าทำให้ผิดหวังเลย โอ้โห เลี้ยงชนมานั่งยาวเฉยนะครับ เอ่อ โอเค ไปต่อเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ few day later ประมาณหลายวันต่อมานะครับ ไม่รู้จะได้ไปร่วม pre-season ด้วยหรือเปล่านะหงุดหงิดหงุดหงิดแล้วแม่เข้ามาทำไม
You know, it'll never ring if you keep staring at it.
Any offers?
มีสัญญาอะไร ไหม
Patience is a virtue.
นายต้องเธอต้องอดทนนะ
What if he's not taking me?
ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอาฉันไปด้วยล่ะทำไง ครับ
It's your first pre-season.
มันเป็น pre-season ครั้ง แรกเลยนะครับ
Just give it time. It's America, Mom.
แค่ใช้เวลานิดนึง น่ะ มันไปอเมริกานะ แม่
There will be other tours.
มันมีทัวร์อื่นด้วยเหมือนกันนะ นี่ก็อยากไปทัวร์อเมริกากับเขาด้วยนะ เอาเว้ย เฮ้ย โทรศัพท์มาแล้วว่ะ
See?
เห็นไหมล่ะ
Watch what?
Hey.
เฮ้ย ว่าไง ครับมิสเตอร์บัตเลอร์
Hi, Mister Butler. Uh, yeah.
ใช่ครับ ผมเข้าใจครับ
Mm-hmm.
เจ๋งไปเลย
Yeah, sure. I understand.
ได้เลยครับ
Cool. All right.
โอ้ ไม่ได้ไปเหรอ
Thanks.
ขอบคุณครับผม ทำไมทำหน้าเศร้าวะ
Well?
แล้วยังไงล่ะ ว้า ได้ว่ะ ได้ไป pre-season ด้วยนะที่อเมริกานะครับ
Yes! You did it, son!
คุณทำมันได้แล้วลูก
You did it.
ที่รัก โหซาบซึ้งน้ำตาจะไหล Somewhere over the Atlantic นะครับตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ขอไปนั่งกับโอซิลได้ไหม เฮ้ย
Are you sure that's how it works?
เออ ฉันไม่แน่ใจว่า มันทำยังไงเนี่ย
Pushing hard enough.
I am pushing hard enough.
อเล็กซิสนะครับ ดูเหมือนว่าแกเรตนี่จะ
What?
<laughs> ดูเหมือนว่าเขาได้ไอ้นี่ไม่เป็น
Boys, What do you do with all your frequent flyer miles?
นะ Doesn't matter, ignore them. Thought you had to push them นะ Doesn't matter gas ไม่เป็นไรหรอก gas เอาไงจะตอบแบบเย็นๆก่อนดีกว่า
What? I thought you had to push them back. It's what we did when we went to Mallorca with Mum and Dad.
We're about eight, bruv.
เราไม่ได้อายุแปดขวบนะเพื่อน
Reckon the gaff will pick us at the start of the season if we score some goals on this tour.
Oh, mate.
ฉันหวังว่าจะยิง ประตูได้บ้างนะใน
First name's on the team sheet.
ทัวร์นี้ เฮ้ย เราจะอยู่ในทีม ชุดแรกแน่นอน
Straight to the top with them, huh?
ฮะ จะได้ลงหรือเปล่าฮะ ต้องได้ลงดิ
Is that how you work it?
Press a button underneath there.
อ่า first class ด้วยนะ สุดยอด อเล็กซิสนี่แหละอารมณ์ดีเลย ยิ้มตลอดเลยนะ สายเขียววะเนี่ย ตอนนี้เราถึงซีแอตเทิลแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น pre-season นะ โอ้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะ เจออาร์เซนอลเลยนะ pre-season tour นะ ไปเลยแล้วกัน เอาละฮะ Play as Hunter Play as Team เล่นเป็น Hunter เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้มันมี อี โอ บี ด้วยนี่หว่า อ๋อ กันโลกับ Holding มีคีรันกิฟส์ด้วยนะครับ คารัมแชมเบอร์นะครับ ก็จะเหมือนประมาณว่าเป็นทีมชุดสำรองเนาะ Play as Hunter แล้วกันฮะ เล่นเป็น Hunter แล้วกัน Twitter นี่ก็ Rising Star Does it again สิบเจ็ด years old ลูกค้า สิบเอ็ด year old ได้โอกาสที่จะไปทัวร์ในอเมริกานะครับ ก็ไมเคิลเทเลอร์เขาทวีตมาประมาณนั้นนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจแล้วกันฮะ ลุยต่อเลยครับ จะได้ลงหรือเปล่าเนี่ย ต้องได้ลงดิเป็น ทีมสำรอง
Welcome to CenturyLink Field. Arsenal against P S G.
อ่าอาร์เซนอลกับ
Yeah, two giants of the European game.
พี เอส จีนะครับ
Really looking forward to it, Martin.
ที่อเมริกานะครับ เอ้ย ได้นั่งกับชิลูด้วยว่ะ
Alex Hunter and Gareth Walker are on the Arsenal bench today. Two lads who grew up across the river in South London. Yeah, and I'm sure they will get their opportunity, and the manager will be looking at them closely.
นั่งข้างอเล็กซิสด้วยนะครับ
So Arsenal kick off.
เอาล่ะ อาร์เซนอล kick off นะฮะ
Nice build-up from Arsenal.
อ่ะ ยู โอ บี ฮะจ่าย บอลทะลุช่องไปแล้ว
Could be in here. What a chance!
เข้าปะเข้าไปแล้วนะครับ วิลค็อก
Well, Arsenal have taken the lead here.
สวยสวยโห โชว์ฟอร์มมาอย่างนี้กู
Ah, this is why those fans have paid the money.
จะได้ยิงไหมเนี่ยนั่ง ข้างโอซิลด้วยนะแล้ว ดูเวนเกอร์
See goals like that.
Arsenal leading one nil as the second half gets underway.
<laughs> เวน เกอร์หน้าตา ดูอารมณ์ดีเลย
Or milk.
เฮ้ยได้เวลาวอร์มแล้วแหละ
Well, changes underway for Arsenal, it seems, here at CenturyLink Field.
อ่าแล้วเว้ยเฮ้ยได้ลงแล้วเว้ย
Yeah, interesting. Alex Hunter and Gareth Walker coming on together here.
เอาละฮะ อเล็ก ซานเตอร์กับกาเรตวอล เกอร์นะจะได้ลงแล้วฮะ
Well, we've still got half an hour to go, and we're going to see now Alex Hunter.
เอาละโอ้โห
Yeah, Arsenal
อยู่ข้างๆ Impress the boss target แปดเลยเหรอ
find themselves just ahead in this one. Just one nil up, and the manager clearly feeling he's trying to be positive,
Extend the lead score goal ยิงประตูให้ ได้ get over finish line win the match ชนะแมตช์ให้ได้ด้วยเรตติ้งต้องได้แปดเลยนะครับ
get young Alex on, try and get another couple of goals maybe.
แต่ว่าเล่นให้ดีที่สุดก็พอนะ ระบบไปทางไหนวะ
Iwobi.
ส่งให้ตัวบนดิ
Time for a substitution.
มันกดเรียกบอลยังไงวะ อ๋อ กดส่งนะครับ โอเคครับ
Comes in strongly.
เข้าใจละ เฮ้ย เอเลนี่ โอ้โห
And they've cut it out.
อืม เล่นยากเหมือนกันนะ พอเล่นแบบนี้ ไม่ได้คุมเอง ถ้าคุมเองทั้งทีมอาจจะเล่นได้ง่ายกว่า เฮ้ย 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 หลุดแล้ว เฮ้ย โอ้โห ยิง ไม่ เข้าอ่ะอืม
Well, they're a goal up.
เสียดายครับ
Now they've got a corner here.
คืออันนี้คือเปิดบอลมาให้เราใช่ไหมอ๋อ เข้าใจแล้ว
Sanchez!
โห ซานเชสยิงไปไหน
The uh,
ได้เล่นซานเชสด้วยนะ เนี่ย
attack has fizzled out here. Goal kick.
ตอนนี้ซานเชสเปลี่ยนตัวเข้ามาแล้วครับ โอ้ สกัดอย่างนี้ โอ้โห สกัดว่าวนี้ก็ได้คะแนนลดเอาแล้วเว้ย
Augustin.
เฮ้ย
Here the challenge is a good one.
ไปครับ อเล็กซิส
It's a quick break.
เอาแล้วเว้ย โอ้โห ยิงเข้าอย่างนี้สวยดีครับ
It's Alex Hunter. Great moment for the youngster.
Yeah, might be a friendly, but that will mean an awful lot to this lad.
อ่า
He's on the road now.
เฮใส่คนดูหน่อย สวยงามครับลูกนี้
It's a goal that's easily taken.
ขึ้นมา จากเราด้วยนะเราเป็นคน แย่งบอลได้แล้วส่ง
They were caught out, leaving the goalkeeper totally exposed.
ให้อเล็กซิสแล้วอเล็กซิสป้ายมาให้เรายิง
He could do nothing.
นะครับ
One against those two.
จังหวะเดียว เลย สวยงามสวยงาม
No, he's uh, entitled to wonder where his defenders were there.
เอาละฮะ นำสองศูนย์แล้วฮะ
And bar bringing down the lad, he could do nothing at all, the keeper.
Restarting at two nil. Just a quick check on the clock, and there are twenty minutes to go.
ส่งไปตัว ล่างดิ
Alex Hunter. Chambers.
ส่งไม่ชั้น โอ้โห ส่งแบบนี้ไม่ได้วะ มัน ต้องดูจังหวะที่เพื่อนมันแบบไอ้นี่ได้ด้วยเนาะ
Ben Arfa. Now they've got a chance in this part of the pitch.
ช่วยบีบ ช่วย บีบ
Doing well to keep the ball.
ส่งมาส่งมา
Alex Iwobi.
เร็ว ไปครับหลุดแล้ว เราต้องวิ่งฉีกขึ้นบน สวยโอ้โหหลุดเดียวแบบ นี้
Oh, he's through. Here's Hunter.
เฮ้ยโอ้โหชน
Hit the post.
โอ้โหพลาดโอกาสเฉยเลยแล้วนี่หลุดเดี่ยวด้วยนะ
Shot out. Very good stop here.
โอ้โหไม่มี ดวงว่ะ
And he's hung on to the ball too.
หลุดเดี่ยวแล้วยิงไม่เข้าอ่ะ
Brilliant goalkeeping.
ผมนึกว่าเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เอาละฮะได้ บอล
No shots at all so far for Paris Saint-Germain.
ส่งให้อเล็กซิสก่อน
Surely, surely, before the final whistle, we are gonna see at least an effort on target, or at least an effort.
ส่งมา โอ้โหเปิดไม่ดีว่ะเปิดไม่ดีเลยอ่ะ
Bernard. A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
เปิดให้ ใครวะ
They've coped with it well defensively.
<laughs> เปิดแบบนี้ไม่ได้นะผมว่าเล่นชัวร์ๆเดี๋ยวเรตติ้งเรายังไม่ถึงแปดเลย ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับ
Now the countdown is to ten minutes left.
ต้องโชว์ฟอร์มอีก นิดนึง ส่งมา
Here's Hunter. Alexis Sanchez. Attacking well here. Gonna try it.
ส่งมาเพื่อน สวยโอ้โหไม่เข้าอ่ะ
So close to putting the cherry on the icing on the cake.
นึกว่ายิงเข้ากาเลตมึงโดนเปลี่ยนตัวออกแน่เหลือ อีกสิบนาที
Oh, I can't believe he's missed it.
นะครับอีกเก้า นาที
Missed the target.
ต้องโชว์ฟอร์มอีกอ่ะ
Missed a wonderful opportunity there.
ไม่งั้นนี่ไม่เข้าตาโชว์ฟอร์มไม่เข้าตาอาจจะไม่ได้ลงนะครับ
That's a great interception. Sanchez. Alexis Sanchez.
สวย
He's coming forward
ไปครับเอเลนี่
with some danger.
โอ้เอเลนี่ แม่ง
And the keeper can collect this one.
ส่งลึกไปนิดนึงว่ะ มันช้าด้วยครับเลยกลายเป็นว่าเราโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเลย
Gibbs.
ส่งมา
Little piece of interplay between the two.
โอ้ยเอาบอลกลับมาดีไม่ได้โชว์ฟอร์มแล้วเนี่ย
Jean-Kevin Augustin. And the cross comes in now. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
มา ไปครับอเล็กซิ ส
The defender got there first, though.
เพื่อนหลุดแล้วนะสวยครับ
The break is definitely on.
กาเลตยังไงจะส่งให้เรายิงไหม ส่งเถอะ
Here's Hunter!
โอ้แต่ยิงไม่เข้าอ่ะ
Well saved.
โอ้โหพลาดโอกาสเฉยเลยอ่ะ
Arsenal got a corner.
ส่งให้ฉันไหม ขอโชว์ฟอร์มหน่อย
The fourth official has indicated
โอ้ชิบหายแล้วทำบอลออกด้วย
there will be a minimum of five minutes added time.
เรตติ้งยังไม่ถึงเลยมีทดเวลาห้านาทีนะครับ ถ้าได้ยิงสักลูกหนึ่งนี้จบเลย
Well, they're in a good position here.
แย่งดี
Stopped emphatically and just as well.
ส่งมา
The approach play looked very encouraging.
โอเค เฮ้ยหลุดแล้วสวย
This could be it.
ส่งให้เพื่อนดีกว่าโอเคครับผม
Saw the goal, go for it.
เป็นการ assist ที่สวยงามมากครับลูกนี้
Well, I didn't see it as being as one-sided as it's turned out, <laughs> Martin, but uh,
แล้วเรามาดีใจทำไมเนี่ย
yet another goal and a good one too here in stoppage time.
ส่งให้เพื่อน ยิงก็โอเคนะครับ ดี นะครับเบอร์นาร์ดนะครับ
You don't get away with that when you're a goalkeeper at this level.
No, rush of blood, and that's not what you want from your goalkeeper, and it's cost his side.
ไม่กล้ายิงเองอะเรื่องของเรื่อง ฟิลิปเบอร์ นาร์ดนะครับ
Well, they've widened the margin now. three nil they lead. Here's Marquinhos.
เรตติ้งเรา เก้าจุดหนึ่ง เลยนะ ครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับ
Arsenal have won the match.
แล้วก็สร้างโอกาสได้พอสมควรเหมือนกันนะ
Well, the two boys, the two great pals have started with a win, a bonus.
เอาละฮะ อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ นี่เรายิงไปแล้วแม่งโดนฉลับนิดเดียว โอ้โห อเล็กซิสยิงแบบนี้เลยนะ ไฮไลท์ข้ามไปแล้วกันนะฮะ ก็เรตติ้งเราเล่นไป สามสิบห้า นาทีนะครับ ได้เรตติ้งมา เก้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ มี vision ที่ดีมากในการสร้างโอกาสในการทำประตูนะครับ แล้วก็มี vision ในการจ่ายบอลนะครับ เทคนิคทำได้ดีนะครับ ในการยิงจังหวะแรกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ get short passing well done keeping control the ball นะครับ เป็นการจ่ายบอลที่เยี่ยมมากนะครับ ก็คือโบนัสนี่เราได้หมดเลยนะครับ task ที่เราต้องทำสามอย่างได้หมดเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ ไปต่อ นัดต่อไปเจอโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ อ่า นี่จะเป็นห้องแต่งตัว เหนื่อย ดิ
Did that really just happen?
เฮ้ย นั่นมันเกิดขึ้นจริงๆเหรอ เรามาถึงที่นี่แล้วนะ Can't believe เหมือนกันนะครับ start something great ฉันไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันน่ะ
Mate. Best thirty minutes of
มันเป็น สามสิบ นาทีที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยแหละ
Guess what?
โอเค เอ่อ ตอนนี้ Twitter นะฮะ เรามีคน follow เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ หลังจากที่เรายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปนะครับ เอ่อ stat ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบเอ็ด นะฮะ อันนี้คือ skill point มี สาม อันนะ สามารถอัพ skill point ได้นะครับ เอ่อ เราจะไปเพิ่มส่วนไหนดีวะ เพิ่มความเร็วเหรอ ความสามารถทางร่างกาย การส่งบอล อืม อันนี้จะเป็นพลังแฝงนะ เหมือนประมาณว่าเป็นอะไรประมาณนั้นนะนะครับ เราสามารถเพิ่มได้ว่า สาม skill point Standing Tackle Power Header ไม่เอาดิ Flair ไหวพริบ Ball Control Dribbling นะครับ Short Passing ส่งบอลโค้ง Long Pass Crossing เอาอะไรดีวะ เอา Finesse Shot ไหม หรือเอา Long Shot ดีวะ หรือจะเอาเป็น Second Wind Sprint Speed อืม จะเพิ่มอะไรดีอะ ยิงไกลเหรอ ยิงไกลเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จริงๆพื้นฐานเราเนี่ยมันเป็นเรื่องความเร็วอยู่นะ เป็นกลางนะ เป็นกองกลาง skill move อยากได้ skill move ห้าดาว skill move ดีกว่า แล้วก็อีกอันนึง ไหวพริบแล้วกันนะ โอเคประมาณนี้ ไปต่อ โอเคครับผม คลิปนี้ part สองนะฮะ ก็เท่านี้ก่อนละกันนะ ถือว่าเป็นการโชว์ฟอร์มครั้งแรกได้ดีมากๆเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตาม part สามด้วยละกันนะ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม